สวัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผมก็ในคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในซีรีส์ปั้นไอดีสายฟรีเป็น EP ที่ 16 แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ตามสัญญาอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็จะมาปั้นคนกิน 9 ดาวแม็กกันนั่นเองนะ ซึ่งก็ ผมก็ตอนนี้ก็เวลา4 ทุ่มเป๊ะๆเลยนะครับ ผมก็รีบเข้าเกมมาเลยนะ โอเคก็ ในตอนนี้นะครับผมก็ตัวกาชา 11 ปีนะครับผมก็ได้รับมาอีก 10 ใบนะ ซึ่งไม่รู้ว่าโบนัส login เซอร์ไพรส์จะมีอีกหรือเปล่านะครับ แต่ถ้า มีอีกเนี่ย ผมจะมาเปิดตู้ว่องไวนะ ผมต้องการตัวบินมากตอนนี้ โอ้โห ลูกรักผมนะ ไทเกอร์ไดชิมนะครับ <laughs> โอเครอบโอ้ซาริสเลตนะครับ หรือผมจะเสี่ยงเปิด ตู้ธรรมดาตัวบิน ซึ่งมันโอกาสมันได้มันไม่เยอะนะครับผม โอเค ช่างมันก่อนละกันนะ โอเค เรามาปั้นคุณกิน 9 ดาวแม็กกันดีกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กบ 9 ดาวครบ 4 ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ขอทำการปลดล็อกกันก่อนนะครับ แล้วก็จะ ไปหาตัวในคลังนะครับ เพื่อ ยัดให้เป็นแม็ก 180 นะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะ ได้แม็กเลยหรือเปล่านะ ซึ่งตอนนี้ก็เวลอยู่ที่ 162 นะครับ ขาดอีกทั้งหมด 18 เวลนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ขอทำการไล่ตีบวกก่อนละกันนะครับ แล้วก็ตัดกลับมาตอนที่ คุณกินผมเป็นแม็ก 180 แล้วละกันนะครับ โอเคครับ ก็ตัดกลับมาตอนที่เลเวล 179 แล้วนะ ซึ่งก็ ขาดอีกแค่ 3% นะครับ ก็จะเป็น 9 ดาวแม็กเรียบร้อยครับผม ก็คลังโล่งกันเลยทีเดียวนะครับ ก็มาดูกันนะว่าตอนนี้ Ranger ในคลังผมเหลือกี่ตัวนะครับ เหลืออยู่ 470 นะครับผม โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม โอเคก็เป็น 9 ดาวแม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนกินนะ ซึ่ง ก็อย่างที่ผมได้คาดการไว้นะครับ ผมก็เลือดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 200 ล้าน ซึ่งก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับผมเมื่อเราทำคุณกินแม็กเสร็จแล้ว เจ้า บาวช้างนะครับ เดี๋ยวผมไปรับรูบี้สลับกบ hyper ก่อนนะ ผมเห็นว่ามีกบ hyper อยู่ในคลังอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้สลับสายนั่นเองนะครับ กดรับรูบี้กันเลย 10 รูบี้ถึงไหม อุ้ย 25 เลยนะครับ ซึ่งผมจะสลับเลยนะ ผมจะไม่รอนะครับ ไปกันที่ เลียวนาครับ แต่ว่าหมุนนานมากๆเลยนะครับ หมุนนานเกินนะครับ โอ้โห โอเค มาแล้วนะครับ hyper เลียวนาครับ โอเค แล้วก็เปลี่ยนชนิดเป็นพลังครับ โอ้ เรียบร้อยครับผม ยัดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็นบวก 13 แล้วนั่นเองนะ ก็จะขาดทั้งหมดอีก 7 ตัวนะครับ โอเค ขาดอีก 7 ตัวเพื่อเป็น Hyper Max นะครับ โอเค ประมาณนี้ เพิ่มความโหดให้กับทีมอีก 1 ระดับนั่นเองนะครับ ต่อไปก็ ซึ่งตอนนี้มันก็เพิ่ง 4 ทุ่มนะ ผมยังไม่ได้ฟาร์มเวลนะครับ เดี๋ยว ลองไปเล่นดูสักตา 2 ตานะครับ ว่าเวลจะขึ้นหรือเปล่า น่าจะขึ้น 69 ได้ภายในคลิปนี้นะครับ โอเค ก็ สำหรับ ID นี้นะครับผม กบมวกที่ผมยังหาได้ในหอคอยนะ ก็จะมี อีก 2 ด่านนะครับ ก็จะเป็น 89 แล้วก็ 99 นะครับ ซึ่ง ผมไปลองเล่นมาก่อนที่จะอัดคลิปนี้แล้วแหละ ตั้งแต่ 3 ทุ่มนะ มันก็ไม่ผ่านให้ผมนะครับ ด่าน 100 ก็ไม่ผ่านนะ ผม ไปแลกตัวเจ้าตัว แซลลี่แมชชีนนะครับ ในกิล แล้วก็เอามาลองเล่นดูนะ ซึ่งมันไม่ไหวจริงๆนะครับ เพราะว่าผมไม่มีตัวแบบอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า ตัว 4 ดาวคำนะ ผมยังไม่มีเจ้าตัวสกอตนะครับ แล้วก็เกียร์ หลบหนีช่องกลางเนี่ย ผมน่าจะเผลอย่อยไปนะครับ ซึ่งตอนแรกก็ไม่คิดหรอกว่าจะได้ใช้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยว คงจะต้องไปหาตัวบินนะ แล้วก็ถ้าผมได้ตัวบินผมอาจจะ ปั้นตัวบินแม็กขึ้นมา 1 ตัวนะครับ ถ้าไม่เป็นกบก็อลิสบิน เพื่อที่จะ ไปเล่นหอคอยนะครับ เราก็จะได้ใช้แค่2ตัวนะ ซึ่งจะมีตัวบินแล้วก็เจ้าตัว มูนายอำเภอนะครับ ผมก็จะเน้นสแปมบินแล้วก็ปล่อยนายอำเภอไปค้ำนั่นเองนะครับ โอเคขาดอีกแค่ 2% นะ เราก็จะขึ้นเลเวล U69 แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เลขสวยประมาณหนึ่งเลยนะ โอเค เกมไวเลยแล้วกันนะครับ ขอทำการใช้ไอเทมเลย ซึ่งเดือนหน้าเนี่ย ผมคิดว่าผมไม่ได้ซีเรียสนะว่าผมจะเปิดได้หรือไม่ได้ เพราะว่า ยังไงอะ เกมกาชามันก็ต้องมีเปิดได้เปิดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถึง จะสร้าง ID มาพร้อมกันนะ แต่ผมก็คิดว่า ID มันคงไม่เหมือนกัน 100% นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งก็ อย่างมากก็แค่ ถ้าเปิดไม่ได้ก็คงจะล่าทั้งเดือนนะครับ แล้วก็ไปตั้งต้นกันใหม่ในเดือนพฤษภานะครับ ซึ่งในเดือนพฤษภานะครับ ตัวมันโหดไหมอ่ะ เดี๋ยวขอเล่นอีกตาก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็จะไปดู ในเดือนพฤษภาปีที่แล้วนะครับ ว่ามาเป็นตัวอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นของปีที่แล้วครบรอบ 10 ปี มันจะเป็น Sally Idol ใช่ไหม แล้วก็ โอ้ งานหยาบนะครับ น่าจะเป็นเจ้าตัวบาวทหารเสือนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งก็ผมคิดว่าตัวมันก็น่าจะ เก่งประมาณเดิมแหละ มันอาจจะไม่โหดมากนะครับผมคิดว่านะในเดือนพฤษภานะครับ เดี๋ยวเราย้อนไปดูในเดือนพฤษภากันในหลายๆปีดีกว่านะครับว่า แบบยังไงอะตัวมันเก่งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เลเวล U69 ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ไปดูกันในสะสมดีกว่านะ ว่าในเดือนพฤษภานะครับ ในแต่ละปีเนี่ยตัวมันเก่งแค่ไหนนะครับ โอเค เดือนในปีที่แล้วนะครับ ในเดือนพฤษภานะ ใช่ครับ อันนี้เป็นเดือน 4 เดือน 5 เป็น เจ้าตัวทหารเสือนะครับ ซึ่งไม่โหดมากเลยนะครับ ไม่โหดเลยแหละ นะ แล้วก็ย้อนกลับไปในปีนี้นะครับ เดือนพฤษภา อันนี้เดือน 2 เดือน 4 พฤษภาเป็นไก่ทองเหรอ ใช่เหรอ นะครับ อันนี้ 2 ครบรอบ 10 ครบรอบ 9 ปีเป็นฟิชเชอร์ใช่ไหม ตัวบิน ตัวกันบินใช่ครับ เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 มาเป็นไก่ทอง ซึ่งถามว่าโหดไหม โหด โหดครับ ใช้ได้ แล้วก็ย้อนกลับไปอีกปีหนึ่งนะครับ อีกปีหนึ่งโพไซดอนจะเป็นเดือน 4 นะครับ เดือน 5 จะเป็น นาฬิกาปู่ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเดือน ในเดือนหน้าเนี่ย มันจะวนไปที่ไหวพริบหรือพลังนะครับ อาจจะออกที่ไหวพริบนะ น่าจะเป็นไหวพริบธาตุแสงนะครับ ใช่ไหม เดือน 4 เดือนนี้เดือน 3 ออกเป็น เดือน 3 ออกเป็นมืด เดือน 5 ออกเป็นแสงใช่ครับ อาจจะไปออกที่ไหวพริบแสงนะ ซึ่งผมว่ามีโอกาสจะเป็นตัวแทนบาวร็อกนะครับ ก็ต้องมารอดูอีกทีนะ ผมก็ กาวไปงั้นแหละนะครับ โอเค ไป PVP กันดีกว่านะครับ สำหรับ ID นี้ตอนนี้ผมก็ว่าจะเล่นก็ไม่ได้เล่น ซึ่งก็โดนใส่ยับเลยนะครับ โอเค อีก 60 แต้มไปทอง 2 ทีมนี้ผมซัดเลยแล้วกันนะครับ มาดูกันนะครับว่าคุณกิน 9 ดาวแม็กของผมเนี่ย ทำให้ทีมโหดขึ้นมากแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเค สแปมรัวๆน่าจะได้เลยมั้ง นี่นะครับ โอ้โห โดน skill ตัวอะไรอ่ะ โดน ตัวอะไร stun หรอ ผมเอาทีมมาผิดด้วยนะ เอาทีมกันบินมานะครับ ไหวไหมเนี่ย ว่าไม่น่าไหวละ ขอทำการพัดก่อนละกันนะครับ ยัดป้อมไปเลย โดนตัวอะไรสตันน่ะทีมเขามีตัวสตันด้วยเหรอ บอสมืดไม่น่ามีสตันนะถ้าผมจำไม่ผิด เอาจริงอ๋อคุณกินครับเอาจริงคุณกินเกมบุกนะผมคิดว่ามันไม่ค่อยโหดเท่าเกมตั้งรับนะตั้งรับนี่ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับ ไหวไหมเนี่ย <coughs> ขออภัยครับ ชิ้นหน้าป้อมขนาดนี้ก็จบให้ผมเฮ้ยพี่เอ้ย มันจะนานเกินไปนะ ไหวไหมเนี่ยไหวไหมไหวไหมเอ่ย ยัดหน้าป้อมไปครับตอนนี้ โอเคเลือดป้อมลดแล้วจบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทีมนี้ทีมแรกนะ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะไปสัก U70 ได้นะครับ โอเคทีมต่อไปครับ ทีมนี้ขอรีนะครับ ทีมต่อมาคุณกินอีกแล้วนะ แล้วก็บอสมืดนะครับ โอเคขอเล่นทีมหลักเลยนะผมจะได้ใช้ดาวินชีนะครับ ไปกันเลย ซึ่ง ดาวินชีลีกนี้มันก็ติดค่อนข้างที่จะดีนะหรือเปล่าไม่รู้นะครับโอเค ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยทีมเขาก็ปั้นมาตั้งแต่น่าจะปีที่แล้วนะครับน่าจะเดือน4ส่วนมูลในอำเภอ มูลในอำเภออะไรล่ะ มูลหุ่นไล่กานี่น่าจะเปิดได้จากตู้ปีนี้เดือนนี้นะครับ ไหวไหมเอ่ยไหวไหมเอ่ย คุณกินล่างโคนตัวเดียวครับ ล่างโคนไม่ติด ล่างโคน3ตัวยังไม่ติดนะครับโอเคติดแล้วนะครับ <coughs> โอเคจบไปที่เรียบร้อยนะครับโนโปนะครับผม ป้อมแตกก่อนที่เขาจะพัดนะก็เลยแตกนะครับ โอเคทองสองแล้ว พีกันอีกสักตาแล้วก็ไปสุ่มกระดานหมุน2รอบนะครับเผื่อตัวกาชา10จะออกให้ผมนะ ทีมนี้เขาเป็นเมกูมินนะครับบวก2ยม เซตเดียวกับคุณกินผมเลยนะ เซตนี้นะครับ <coughs> ผมว่าน่าจะไหวนะ ไปกันเลยครับผมสำหรับ PVP ตาสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะผม ไม่ว่าอะไรนะครับ เพราะว่าทีมผมตอนนี้ยังขาด damage น้ำแล้วก็ damage ไฟ นะครับ แต่ว่าน่าจะไหวแหละนะครับผมคิดว่านะแต่ว่าทีมผมนี่ธาตุน้ำนี่อย่างเยอะเลยนะ ก็เยอะแหละ 2-3 ตัวนะครับ อุ้ยผมว่าผมไหว กดโล่เลยครับ ดูนะครับผมเบาช้าง ค่อนข้างโหดนะเดือนนี้ใครมีก่อนก็ได้ใช้นะครับ เรียบร้อย โอเค ไปสุ่มกระดานหมุนกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปฟาร์ม stage พิเศษนะครับ โอเค รับ เหรียญหมุน2รอบ เดี๋ยวอีก3เหรียญจะมาสุ่มให้ดูพรุ่งนี้นะครับ โอเค ขอเป็น โอ้โหเพชรกิล 2,000 นะครับ อีกรอบหนึ่งครับ ขอเป็นซัลลี่ก็ได้ โอ้โห โอ้โห 4,000 แบบจุกๆเลยเนาะ โอเคครับผมก็ สำหรับ EP นี้นะครับผมก็ได้มาทำการปั้นเจ้าตัวคุณกินเป็น 9 ดาว max แล้วนั่นเองนะ ซึ่ง ในปีนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ปั้น 9 ดาว max ตัวต่อไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่า กบ 9 ดาวน่าจะอีกทีก็ครบรอบ 11 ปีครึ่งนะครับ แล้วก็น่าจะมี อีเวนต์ แรงอะไรล่ะ อีเวนต์แลกเปลี่ยนนะครับ มาตอนสิ้นปีนะ ผมคิดว่านะ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับผม ID ผมก็จะไปในทิศทางไหนก็มารอดูกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้กันก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ